ตกใจเลย
หยุมหัวกัน ใช่ค่ะบ้านนี้หยุมหัวกันหมดเลย หยุมหัวกันทุกคนค่ะ ดูในเมื่อวานนี้นะมันรักใช่ไหมไอ้หนุ่ยพอได้เสร็จไหม
เราจะเห็นแล้ว
อันนั้นน่ะเป็นอันหลังนะพี่ออนจริงมันมีตลกกว่านี้อีกแต่ว่าหยิบโทรศัพท์ไม่ทันมันมันหยิบปุ๊บมันหันหน้าไปปุ๊บนี้เลยพี่ปุ๊ก ถอยหลังเยอะกว่านี้อีกอันที่หนูถ่ายให้พี่ออยนี่คือแบบแค่ครึ่งเดือครึ่งหลัง
แต่มันแต่มันกระโดดเก่งมากเลยเธอตอนแรกมันอยู่ตรงขอบนี้ใช่ไหม แล้วไอ้หนุ่ยมันก็โป๊ะ ไม่ได้ไปเอาเก้าอี้พี่บีมามันก็เอาเก้าอี้มาเสร็จปุ๊บ
ตอนแรกโป๊ะอย่างนี้มันเตี้ยไงมันไม่ถึงมันก็เลยหลบเข้าไปในตู้
มันเข้าไปอยู่ในนู้นเลยในตู้ที่บอกเปิดพอเปิดตู้นั้นแหละเธอ
เปิดตู้ปุ๊บมันอย่างนี้เลยพี่ออยแบบแมทริกอะโป๊ะโป๊ะ
อืม
แล้วดีนะมันหาเจอนั้นน่ะ
ไม่แล้วแล้วน้องพีพูดว่า
บอก
เปิดตู้เปิดตู้เหมือนที่เธอพูดตอนแรกว่าให้เปิดตู้ข้างบนใช่ไหมน้องพีก็เดินมาน้องพีบอกว่าเปิดตู้เปิดตู้
อ่ะกินข้าวก่อน
พี่นุ้ยเปิดตู้สิ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวมามีให้ เดี๋ยวมามีใส่ถ้วยให้กินข้าวก่อน อ้ำ อืมลูกฉันก็กินคำใหญ่ไปเรื่อยไปเธอเอ้า อ่ะ
อืม
นะ
น้องพีบอกสองศูนย์ห้าหนึ่ง
คัมเบอร์เลอร์เลยเหรอ เออคัมเบอร์เลอร์เลย
ทำโทษก่อนนับเลขหรือยังคะสองสาว ใกล้แล้วเนาะ
อุ้ย
แต่ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ
เอาจุ้ยจุ้ยไหมคะไอวา
ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
จุ้ยจุ้ยไหมคะไอวาไหม
มันมีเสียงดีขึ้นแล้วค่ะมันมีเสียงดีแล้วค่ะ
เป็นไรอ้วก เอาไหมคะ
เสื้อที่มันมีใส่อะค่ะโอ้ไม่มีแล้วค่ะ
เปิดไหมให้เปิดให้เอาไหนเอาอะไร
หมดแบบหมดจริงหมดจัง
เอานี้ไหมไอวาอันนี้อะ
หมดแล้วไม่มีวันกลับมาอีก
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไหนเอาเสานี้เหรอ เอานี้เหรอ
ไปแล้วค่ะมันไปแล้ว แก้มอัญญาเหมือนลูกพีชเลยลูก
มามา
โอ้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 
เอาอันนี้เอาไประวังหกอันยาเดี๋ยว
อยากให้โตทันพี่ชายโอ้ตอนนี้เขาก็เล่นกันมันแล้วค่ะ
ขอ
กินข้าวด้วย
อัญญาแอบมองแรง
ไอ้ว่ามามัมก่อนเร็วแล้วโมเปิดให้ดูนี่มีช้างด้วยนะ
เอาพี่ช้างป้อนข้าววาวาดีกว่า
ดูซิมีไหมคะ
น่ารักอะไรก็ได้
ไหนอ้ำอ้ำให้หมามีดูหน่อย
น่ารักน่ารักอัญญานี
มีพี่หนอนด้วยว้าว
่
เก่งไหนเปิดดูสิคะมีตัวอะไรบ้าง
อะไรที่ไม่ใช่ข้าวอัญญาอ้วงกินหมกเลยใช่ไหมคะเริ่มขายกระเป๋าวันไหนคะ
อ๋อเออใช่
เร็ววันนี้
ใกล้ละเร็ววัน
กระเป๋าเนี่ยน่าจะ ต้นเดือนหน้าไม่ไม่หนึ่งก็สองนี่แหละทุกคน
เตรียมตัวกันนะคะ
ของมาแล้วของมาแล้ว
ของมาของมาเมื่อวาน
แต่รอสักครู่นะคะรอ รอสักครู่
สักครู่
แหมพอมีคนแบบเปิดกระเป๋ามาปุ๊บอยากได้กระเป๋าค่ะรอกระเป๋านะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะมาค่ะมาแล้วค่ะ
มากัน มากันตรึม
แต่มาไม่ไม่เยอะนะเพราะว่าสั่งน้อยกลัวขาด
connect connect อ๋อโอเค
อืมแสดงว่าที่ไอ้คราวที่แล้วที่มันขาดไปเพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีแน่เลย
แสดงว่ามันตัดไปเลยตอนที่ที่เราในนี้เมื่อกี้เนาะอาจจะหลุดไปเลย
reconnect
คำสุดท้ายคุณช่วย
เมื่อกี้
วันนี้กินหมดแล้วค่ะ
มามีเรียงอิงไป
เองสวยๆดูนี่สิลูก
อ่านเดี๋ยวเดี๋ยวดูของเราก่อน